สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนส่องไพรกับผมพีระชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศครับตัดผมไฟน้องผิงผิงปริยพรวงศ์เลิศ หลานคนส่องไพรเองผมเองนะครับนี่ไงครับน้องผิงผิง นอนดูดนมจวดจวดจวดนะครับ วันนี้ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องปิงปิงนะครับ นะมาให้พระครูบุญญเขตวรคุณนะครับ หลวงตาสวนนะครับนะได้ตัดผมไฟให้นั่นเองนะครับและแล้ว หลวงตาก็ให้เหรียญนะครับเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อสวนวัดนาวองโอ้โหเหรียญเยอะมากเลยครับนี่ มีทั้งพระผงซุ้มเรือนแก้วรุ่นบารมีแผ่ไพศาล ครับหลวงพ่อสวนด้วยนะครับส่วนน้องปิงปิงล่ะครับโอ้นอนดูดนมจวดจวดจวดอยู่นี่แหละครับ พี่ถุงเงินดีใจมากได้น้องนะครับก็ดูแลน้องนะครับมาที่บ้านครับเลขที่ยี่สิบสองหมู่สิบเอ็ดตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ นะครับตาเสาซึ่งเป็นเท่าจำของบ้านไผ่ก็ได้ นำนะครับญาติพี่น้อง นะครับได้ประกอบพิธีนะครับไหว้พระเพื่อจะทันทำการตัดผมไฟ นะครับน้องปิงปิงโดน
สิริมงคลเป็นมงคลตัวนี้ก็หลังจากเสร็จแล้วก็หาไปลอยน้ำคือปล่อยถูกปล่อยยากปล่อยโรคปล่อยไข้ปล่อยไก่ใจเจ็บตลอดทั้งมีปูมีปลาเสียงปลาปล่อยกับปล่อยพร้อมกันเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับลูกหลาน นะครับเอาต่อไปกับผู้ชม
อยู่ดีมีแห้งเด้อ อนาคตกับทั้งพ่อทั้งแม่ให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขความเจริญทั้งจิตใจทั้ง กายทั้งวาจาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งทำงานให้เจริญรุ่งเรืองเด้อไปไหนมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยให้ลูกให้หลาน เด้อ
ทั้งหลายคน พี่มิงบอก ไอ้ทุ่งเงินมาใส่ทุ่งเงินมาเนี่ย
คือหลายตัวยัง ดีความงามคนเนี่ยกระเป๋าเลย อันนี้ไงเป็นมัดแล้วใหญ่ไม่ไง ยายให้ไว้เป็นออมสินนะคะ
รางวัลก็ปกติ ให้มัน
เลขอะไร
ตั้งเลย
โอเค เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวจะเป็นหัวหลาน อ่า อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
เป็นหนึ่งแปดไหมหมอแปดมาแล้ว
มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะลูกนะจ้า ก็ดูแล
ลูกเด็กตะเลียนไป
ตลอดไปแม่แม่บอกคือแม่สำรวยเด้อแม่บอกคือแม่สำรวย
มีมีมี
ด้วยนะพี่ผอมไทยให้ด้วยเร็ว
ขออนุญาตนะครับพื้นที่แล้ว คล้องพื้นที่แล้วเนาะ โอ้ยทำไม ฝ้ายผูกแขนเยอะจังเนาะนี่เนาะ
เป็นคนเก่งคนดีนะคะ อ่าเอาเอามามามาจ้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 า
จะถอดฝ้ายออกไหม
อ่ะไม่ไม่ไม่ถูกนะเอาแค่นี้พอ อ่า ร้อนใช่ไหมลูก อยากนอนตีเต็งตะเต็ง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  เต็ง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 ไอ้ยามันหิวนอนเนาะอาจารย์นะ
เดี๋ยวแกะฝ้ายออกก่อนแล้วกัน
สบายเลย
มันไม่กินนะนี่มันมัน
โอ้ลูกกูหอน จ้า
มันมันหูตีเตียบมันลำคาญนะนี่ นั่นคนนั้น
ไม่เด็กน้อยคนขี่ม้อนเพราะว่าเขาว่าเอาละอ๋อขวัญมาแล้วล่ะอีหล่ะ
ขวัญมา
ขวัญมาแล้วจ้าขวัญมาแล้วค่ะ
คนเก่งคนจ๋าคนเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันไถหัวให้ก็ดีละล่ะ
เรียกปู่ก็เพราะ อายุเยอะกว่าเฉยๆแต่
อายุเยอะ
ทางวิธีการว่าทำไงถึงจะถูกต้องนะไม่รู้ปู่ไม่รู้
อ๋อ
นัตถิกัมมังสมะพลัง
พุทธะ
ไอ้ก่อน เดี๋ยวเด็กน้อยมันเจ็บ
พุทโธพุทโธธรรมังอยู่หลัง พุทโธอยู่ อยู่หน้าผู้ขาอยู่กลาง เอ๊ะตัดผมนะลูกเนาะ อากีดเออ
แม่ข้าเจียรอสบาย
อะไร
โกนเอ้ยโกน พูดไทย โกนเอ้ยโกน
เอ้ยสุดยอด เอ้ยเห็นหนึ่งตัวแล้วเห็นหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวก็เลขอะไรเลขสามตัวแล้วตรงนี้ เห็นเลขตัวหนึ่งแล้วเอ้ยเห็นศูนย์ศูนย์นะเห็นศูนย์เห็นศูนย์นะเอ้ย
มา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  ดูของเราก็ทำนั้น
พอไปกระตัดผมเก่งๆตัดเอาเองกลางคืนปวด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 นาล้างเขาเดียวแล้วจบ
ถึงเด้อ
กำลังกินแหม่มค่ะ
แม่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 
วันนี้ทั่วหมู่บ้านเขาโกนหัวเพื่อบวช พิงพิงก็โกนเหมือนกัน
จับหัวให้หน่อยได้
แต่บวชไฟ
โอเค
ตกใจตื่น
มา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 
ปานเลยโต
มันหัวแดงอ่ะเดี๋ยว พอตัดเสร็จ มันก็จะแดง
อ่ะพิงพิงเอ้ยอ่ะพิงพิงเอ้ย ไปพักก่อนไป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 ก่อน
จมในทีวีนะ ทำหลาน
เดี๋ยวยังไม่เสร็จหรอ
พิงพิงร้านเปิด
เสร็จเลยจะเป็นดังๆ คอเป็นชั้นไงตัดยากใช่ไหมล่ะ
ดีมากลูกเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
แดง
แดงเองนะ แดงของมัน
เขาสัมผัส
เก่งจังเลย
มันจะ พิงพิงเสร็จแล้วลูก ใส่ให้เนาะใส่หัวให้สวยๆเนาะ จะได้ไม่เป็นรอยขึ้นเนาะ
คนแต่เก่าเขาแต่กี่คนเฒ่าโกนหัวให้หัวเด็กหน่อยเลือดเป็นเลือดเลือดคนคือ คนโบราณเราก็กินเหล้าละก่อนเนาะ
โอเคลูกอ่า
เลินชา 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 เลินชา
อะไรอะไร
เลินชา อีเลินชา อีเลินชาเอ้ยเลินชาเอ้ย เลินชาเอ้ยเลินชา สองคนกะกาบอยู่ พ่อดูสองคนกะกาบอยู่ อ่ะข้างหลัง
ก็ได้ถอดเสื้อออกนะ